เล่นรถใหญ่มันหนักเล่นยาก
เฮ้ยต้องเล่นบ้านสารดิน สารดินที่โล่ง
โอเคจบเลย
ฮะ
เอาเลย จบเลยจบเลย กลับเลย
<laughs> มาแล้วครับอูดสายโหด อูดสายโหดเดี๋ยวเราสเกลโดดสามเนิน
พอแล้ว
มีแฟนพันธุ์แท้เราอยู่รู้ป่ะอยู่ที่บ้านสารดินอ่ะ
เล่นนิ่มพอเล่นนิ่มพอ
<laughs> เอาเว้ยเอาเราเว้ย ดูงานดูงาน โอ้ดูงาน เสร็จงานนี้อันนี้เสร็จ โอ้ยบอกว่าเสร็จคุณแน่งานนี้น้ำตกน้ำตกกู ไปเกี้ยงนครนายกจัดเลยไหมวันนี้นครนายกอ่ะ
จบปะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนวะที่ไปประจำอ่ะที่ไหนวะ
ของก็เดือ
เออคลองมะเดื่ออ่ะจัดคลองมะเดื่อเลยไหม
โอเคจบเลย
ฮะ
เอาเลย
เห็นไหม นี่ จบเลยเหรอ
จบเลยจบเลย กลับเลย
<laughs> นี่เปิดเปิดเปิดก่อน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 บอดี้มิเนียม เอมิเนียมก๊อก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 เลยมา เปิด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 โชว์
เอาเปิดให้หน่อยนะ
เราเราเราพี่พี่พี่คอกัน เออ เปิดเองเลย เออ ดูชุดไฟ อือหือมีเซนเซอร์ด้วยป่ะ เซนเซอร์จุดมอเตอร์เอ้ จบเลยจบเลยเซตจากมือถือนะ speed อะก็เซตอะ
เดี๋ยวลองดูพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแอปให้ดูว่าเป็นยังไง รถจบครับ
จบกลับเลยรับกลับเลย
ปิด จึ๊บนี่ ไงไงลงช่วงล่างได้นะ เป็นไง ไม่ต้องไม่ต้องโมเพิ่มเฮ้ยโมเพิ่ม <laughs> ถึงก็จบ
ได้แล้วได้แล้ว
จัดทั้งสองคันไหม
คันเดียวก่อนพี่
เฮ้ยเอาหนึ่งสิบนี่หนึ่งสิบ
เอา ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
อูดบ้าพลังต้องหนึ่งสิบ เอาไปคันหนึ่ง <laughs> งานนี้มีโดน
เดี๋ยวดูของก่อนดูของก่อน
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟก่อน นี่เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย นี่เดินหน้าขึ้นค่อยๆเดิน ดูความเนียนโอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ อูดสายไต่เปลี่ยนจากสาย hardcore เป็น สายหล่อแล้วครับตอนนี้นี่ ไงล่ะ อูดสายไต่ เพลินอ่ะมันเล่นไปเถอะสบายเนี่ยจบ
ก็มันที่เล่นน้อยแล้วไงพี่เล่นรถใหญ่มันหนักเล่นยาก
เฮ้ยต้องเล่นบ้านสารดิน สารดินที่โล่ง ซัดให้เต็มข้อ อยาก อยากบันเทิงก็ไปนู่นแต่เนี้ยเนียนเห็นปะ โคตรเนียนเนียนโคตร
เคยเล่นแต่รถเร็วๆมันเล่นช้า
ไงล่ะ
โอเค
จบไหม
ได้เลย
จบเลยนะ สองคัน
คันเดียวพอ
จะมึงกดมึงกด อันนี้เท่าไหร่นะ
สามพันเก้าครับ
สามพันเก้าใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าแฟนโทรมาเดี๋ยวจะบอกให้ว่าสามพันเก้า
ครับ สี่หน้าพี่นพลดให้ห้าร้อย
<laughs>